สวัสดีครับ พบกับช่องJAK Channel นะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวงานวัดนะครับ อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับตำบลไผ่ล้อมอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ประตูไม้สักสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมพาไปมัจฉากาชาดนะครับ ดูประตูทำจากไม้สัก วัดสว่างอารมณ์นะครับ หลวงพ่อแสนะครับ
หลวงพ่อเอ็มก็แส ปีนี้ 2563 นะก็ได้ดำเนินมาจนวันที่2นะของงานนะในค่ำคืนนี้ นะฉะนั้นก่อนที่จะ นะเดินตรวจชม บรรดาลานบนว่ามีอะไรบ้าง ฉะนั้นก็นะก่อนจะ แวะเวียนไปที่อื่น
แม่โอ้ยมาแล้ว เสื้อเบอร์ 11
ตัวนี้เป็นจุด มัจฉาพาโชคนะครับ จำหน่าย บาทละ10
อ้าว ดีดีดี
5 5 5
ขายลูกนี่ขายเด็กร้องไห้ที่นี่ให้เขาไปตัก
ผ่าน
เอาแก แม่น้องเรา เอา มะขามออกแก้ว หม้อเลย มะขามมะม่วงมะม่วงร้านขนมจีนน่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ
มันอยู่ที่พี่
อ๋อ เอามะม่วงสองสามต้นแล้ว
น้ำผลไม้
โอเค
ร้านขนมจีนทองดีอ่ะ คน
อ้าวอ้าว
เออ
เร็ว
ไปข่าวสารละ
น้ำมันพืช
ไอ้ที่เป็นตัวเลขแสดงว่าได้ของกินใช่ไหมเนี่ย
ตะกร้าผ้า
อ้าว
เอานี่ไง
ฮะ
เมลอนนะ
เอามีอีกแล้ว
เพื่อนเป็นอยู่
สาร
เฮ้ยได้ข่าวสารมา
เอาถือบัตรไปถือบัตรไป
เบอร์3
ตรงไหนเอาอะไรตรงไหนเอา
พี่ได้อะไรเบอร์2นะ
เดี๋ยวรอยืนรอเขา ชมพู่มันจะได้ไม่สับ
นี่ค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอา
ตัวละ
เอา
ผอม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 
อย่างนั้นแหละเอาอย่างนั้นแหละเอาอย่างนั้นแหละ
โอเคใจมาก เดี๋ยว
ถูกจ้าโดนที่นอนไปสองผืนก็ไม่รู้ที่นอนแยกกัน
ชมพู่เหลือตัวน้อยเดียวเองอะ
อ้าว
ข้าวสารน้ำมันพืช
เร็วจะหมดแล้วนะเอ๊ะอ้าว เอาเก็บนะ อ้าว อ้าวเร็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 วมาแล้วจ้า โอ้โห เอาได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แป๊บเดียว
เอาเลย
แหม พอ เจ้าอะไรเนี่ยขนม จับเป็นแบนเธอจับเป็นไหม เกี้ข่าวไปแล้วถามยังเดียว เกี้ข่าวไปแล้วนะยังถามน้องยังที่ถามกัน
นี่ครับรางวัลใหญ่เครื่องสูบน้ำ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีดูนี่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา มาเลย ไป ผูกคันของอะไร ผูกคันของเลย
ไม่
ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย
นี้เนี่ยก็เรียกว่าทำความดี
ไม่ได้เรื่องเลย
ทำความดีทุกวันใช่ไหม
ฮะ นะ
วันนี้วันที่สองของงานแล้ว ฉะนั้นวันที่สองของงานนะ
อ่ะ ได้ต้นแล้วเลยเหรอ
ให้พรโยมยังไงบ้างที่มาในปีนี้
พอดีเอานี่ใส่เลย
นะดอกไม้ทองเป็นยังไง
เหรอ
ของใหญ่ได้ของใหญ่มึง
สาธุขอให้ฉันโชคดีแล้วก็มองทางขวามือใกล้ๆลูกนี้นั่นแหละ
แวะเวียนมาตรงนี้ก่อนโยมด้านซ้ายมือตรงนี้ขอ
รู้ไหม 200 200
แล้วก็เห็นโลงศพตั้งเป็นเด่นเป็นสง่าขาวนะ
อนุโมทนาพ่อ พุทธัง
ทุกครั้งไป
นี่คือ
พุทธังเอาสตังค์ใส่ตู้
มัจฉาพาโชค ต้องหิ้วมาเลยครับ
ธัมมังเอาสตังค์ใส่ตู้ วันนี้เล็กตาซอยแจกฟรีนะโยมนะแจกฟรี
ไม่ได้ทานข้าวมาด้วยก็ได้เล็กตาซอยนี่แหละ อิ่มไปเลย
อะไรนะทานข้าวช่วงไหนนะ
ฮะ
ทานข้าวช่วงไหนนะ
เดียวนั่นแหละดูดได้อย่างเดียว
อ้าวเด็ก
ดื่มฟรีทั้งหมดโดยไม่เสียสตังค์แค่ประการใด
เอาก่อนจะโดดเสร็จแล้วก็แวะเวียนมาตรงนี้กองบริการบูชาธูปเทียนทอง
ตอนนั้นแหละมีพลังมีกำลัง
จะโยมเฉลียวอิ่มเอิบ
ได้มาทำบุญร่วมกับมาทำบุญร่วม จ้าสาธุต่อมาก็มี
มีใครอ่ะ
คุณแม่ป้าขจรอยู่ยิ่ง
อ๋อโยมป้า
ได้มาทำบุญไปสู่กระเป๋า สตังค์ของคุณแม่รวยไม่จบรวยไม่สิ้น รวยจนคุณอิจฉานะ
รวยไม่จบรวยไม่สิ้นรวยกันให้ดิ้นกันต่อไปว่างั้น
รวยไม่จบไม่สิ้นรวยจน
โอเคครับหลังจากที่กลับมาจากงานวัดเดี๋ยวเรามาดูว่า มัจฉาพาโชค200เราได้อะไรบ้างนะครับ สองต้นนี้เป็น มะม่วงแก้วนะครับ มะม่วงแก้ว
ไก่
น้ำมันพืชนะมรกต
หมา
ข้าวสาร
ไหนไก่ไหน ไก่กระตัก
มาม่า ข้าวสาร มาม่า น้ำส้ม สบู่นกแก้วนะครับ น้ำ องุ่นดีโด อันนี้ตะกร้าก็ใช่นะครับตะกร้า เพชรสีทองน้ำ สับปะรด ตรงนี้เป็นขนมโบราณครับ ขนม อันนี้มาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ตรงนี้เป็นเลห่อเล็ก น้ำส้ม น้ำสับปะรดน้ำสับปะรด แล้วก็ตะกร้าใหญ่ตรงนี้ สรุปอีกทีนะครับ มะม่วงแก้ว2ต้น
มะปราง มะปรางต้นนึง
แล้วก็มะปรางต้นหนึ่งนะครับแล้วก็ น้ำมันพืชมรกตข้าวสาร2แพ็ค2แพ็ค นี่ครับถุง ขนาด1กิโลนะครับ2แพ็ค
ข้าวอะไรอ่ะ
ไวๆ2ห่อควิก1ห่อ นะ สับปะรด2ขวด องุ่นขวดเล็กขวด แฟนต้าน้ำส้ม สบู่นกแก้วสีม่วง2ขนม นะครับแล้วก็ขนม มีเลตะกร้าเล็กตะกร้าผ้าใหญ่ นี่ครับก็ร่วมสมทบทุน ทำบุญกับวัดสว่างอารมณ์นะครับเป็นงานประจำปีวันนี้เป็นวันที่2นะครับ ก็ร่วมสมทบทุนมัจฉาพาโชคไป200 บาทก็ได้ของมา ตามนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ